โชว์สกิลเป๊ะเวอร์ อัพภูมิพัฒน์นั่งแท่นแบรนด์พรีเซนเตอร์ วอลล์สตรีท อิงลิช คลาสสอนภาษาอังกฤษยืนหนึ่ง จากความสำเร็จทั้ง สิบสาม สาขาในประเทศไทย รวมทั้งสาขาใหม่ที่เพิ่งเปิดไปเมื่อเร็วๆนี้ ที่เซ็นทรัลอุดรธานี ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต และสาขาซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ด้วยแนวคิดการสร้างแบรนด์ วอลล์สตรีท อิงลิช ประเทศไทย ที่ไม่ใช่แค่สถาบันหรือโรงเรียนสอนภาษา แต่เป็นแหล่งเรียนรู้ภาษาอังกฤษอย่างมีสไตล์ ล่าสุด วอลล์สตรีท อิงลิช ประเทศไทยยังได้ฉลองก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยการปักหมุดเตรียมเปิดสาขาใหม่อีก สอง สาขาในประเทศ และที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ในรูปแบบแฟรนไชส์รวมทั้งยังได้เปิดตัวแบรนด์พรีเซนเตอร์หนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆ อย่างอัพภูมิพัฒน์เอี่ยมสำอาง นักแสดงนายแบบและนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรง ในคอนเซปต์ Go Further ไปได้ไกลกว่าที่คิดอีกด้วยค่ะ
ดีใจมากครับ ดีใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งกับ Wall Street English นะครับ ก็เอาจริงๆก็เป็นแบรนด์ที่ เอาจริงๆก็เราก็เห็นชื่อ Wall Street มาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะเออแบบคุณแม่ก็เคยแบบว่าถามว่าเออไปมาเรียนไหมมาสมัครอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีก็มีมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันหนึ่งวันนี้ดีใจมากแล้วผมจะเอาโบรชัวร์กลับไปให้คุณแม่ด้วยว่า วันนี้เราได้เป็นส่วนหนึ่งกับทาง Wall Street English แล้วครับ
อย่างภาษาอังกฤษครับในปัจจุบันเนาะมันสำคัญยังไงบ้างครับ
คือในส่วนของการทำงานเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกได้ว่าทุกวันนี้มันมีความสำคัญเพิ่มขึ้นอยู่แล้วครับเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆครับผมเพราะว่าการติดต่องานการคุยงานหรือว่าการเขียนแม้กระทั่งการเขียนอีเมลเองหรือว่าการพูดคุยมีความสำคัญมากๆเพราะว่าภาษาอังกฤษอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นสื่อกลางเนาะมันเป็นแบบภาษาที่ใช้ในการสื่อสารระหว่างกันและกันในทุกๆประเทศ ก็เอาเอาจริงๆทุกวันนี้ก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะเราคิดว่าที่ที่ผ่านมาทั้งชีวิตก็สั่งสมประสบการณ์มาเพื่อให้ตอนนี้แหละ ที่เราได้ใช้รวมถึงการเรียนเนี่ยการเรียนเนี่ยตัวผมเองก็คลุกคลีกับภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เคยผ่านช่วงเวลาที่เราไม่มั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษมาอยู่แล้ว จนวันนี้เรารู้สึกว่าเออถ้าถ้าวันนั้นเราได้เราได้เจอ Wall Street English เร็วกว่านี้เราก็อาจจะมีการเดินทางของเราอาจจะเปลี่ยนไปในอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ไม่แน่เหมือนกันก็ฝาก Wall Street English ด้วยครับสำหรับการเรียนภาษาอังกฤษแบบ friendly lively ตามไลฟ์สไตล์สุดๆนะครับผมก็มาใช้ภาษาอังกฤษกันแบบ จะถูกจะผิดไม่เป็นไรเลย แต่ขอให้ได้ใช้ก็ขอให้มาลองใช้กันที่นี่ครับ
อ่ะมาที่